โดยเนื้อเรื่องได้เปิดมาที่เอริทได้เดินเข้ามาในโรงอาหารนะครับ แล้วเอริทก็ได้โวยวายอย่างดังเลยนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้หำที่ไหนมันคิดเรื่องนี้วะเนี่ย นี่มันฟานสุดท้ายนะเว้ย เราจะฆ่าพวกหำนี้ให้หมดเลยกูจะเชื่อโรงเรียนบ้านี่จริงๆเลย โรงเรียนโง่ๆครูใหญ่โง่ๆครั้งนี้มันเกินไปแล้วนะเว้ย คายก็เลยถามกับเอริทไปว่ามึงมีปัญหาอะไรของมึงวะเอริท เอริทเลยตอบไปว่ากูไม่ได้มีปัญหาอะไรในครั้งนี้เว้ยไอ้บ้า กูเคยบอกไปแล้วว่าโรงเรียนนี้มันถ้ำงู นายก็ไม่เชื่อแน่ๆในสิ่งที่พวกเขาทำในครั้งนี้ สแกนเลยบอกว่าพวกกูแค่พยายามจะกินอาหารกันเท่านั้นเอง เอริทเลยตอบกลับไปว่ามึงคิดว่ากูแสดงเรื่องนี้เกินจริงไปหรอ ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ครั้งนี้ แล้วเอริทก็ได้เขย่าเขาไว้อย่างแรง แล้วเอริทก็ได้พูดขึ้นว่าโรงเรียนนี้มันทำเกินไปแล้ว แล้วมันส่งกระทบกับพวกนายทุกคน พวกนายจำคาบพละของโรงเรียนที่พวกเราทุกคนไปเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไหม ทุกคนก็บอกว่าจำได้นะครับ เอริทก็บอกว่าเยี่ยม ตอนนี้โรงเรียนของเราอ่ะได้ใส่ขนาดอวัยวะเพศของเราทุกคนนั้นขึ้นแผ่นขนาดใหญ่ในโถงทางเดินของโรงเรียนเลย คายก็บอกว่าพวกเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก สแกนก็ช่วยพูดอีกว่าทำไมโรงเรียนต้องใส่ขนาดอวัยวะเพศของเราด้วยล่ะ เอริทก็เลยบอกไปว่าเพราะพวกเขาไม่สนใจพวกเราไง พวกเขามีชีวิตอยู่เพื่อให้พวกเราเป็นทุกข์ คายก็บอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เอริทก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมึงก็ไปดูด้วยตาตัวเองไป ภาพได้กลับไปที่เอริทนั้นได้พาเพื่อนๆผู้ชายของเขาทั้งโรงเรียนไปดูในบอร์ดกระดานวัดขนาด ไส้กรอกนะครับ บัตเตอร์มาดูบัตเตอร์ก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงเหรอ นี่มันขนาดไส้กรอกของพวกเราทุกคนจริงเหรอเนี่ย เอริทก็บอกว่าใช่เพื่อนดูตรงนั้นสิ มันมีบอร์ดอยู่ตรงนั้นอะเอริท 1.2 นิ้ว ดูจากในกระดานแล้วนะครับ ขนาดไส้กรอกของเอริทนั้นเป็นขนาดที่เล็กที่สุดในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นผู้ชายทั้งหมดแล้ว จากนั้นเอริทก็ได้พูดต่อว่าทำไมพวกเขาถึงต้องบอกทุกคนด้วย พวกเขาต้องการวัดค่าไส้กรอกของฉัน แต่มันทำให้ฉันโกรธมากจนฉันต้องโกรธและระเบิดออกมา จากนั้นเคสก็ได้เดินไปดูที่ป้าย แล้วเคสก็พูดขึ้นมาว่า ว้าว เคส 2.4 นิ้ว โอ้ นี่มันใช้ได้นะ บัสเตอร์ก็เลยเดินเข้าไปข้างๆเคสแล้วก็เดินไปดูของบัสเตอร์นะครับ ของบัสเตอร์มีขนาดไส้กรอก 2.2 นิ้วนะครับ บัสเตอร์ก็บอกว้าว นี่มันเยี่ยม แล้วจากนั้นคายก็เดินเข้ามานะครับ แล้วคายก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเขาบอกของฉันใหญ่แค่ไหนเนี่ย จากนั้นภาพก็ได้ฉายให้เราเห็นว่าคนที่ติดขนาดไส้กรอกของนักเรียนทุกคนนะครับ ก็คือคุณครูแม็กกี้นะครับ จากนั้นสแกนก็ได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดของฉันมันไม่ใช่ 2.1 นิ้วนะ นี่มันไม่ถูกต้องอิดก็เลยพูดประชดไปว่าไม่นะเชอร์ล็อตยอนักสืบ ขนาดไส้กรอกของฉันมันก็ไม่ได้เล็กแค่ 1.2 นิ้วนะ นี่มันเหมือนกับว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดของพวกคุณครูเลยนะ พวกเขากำลังพยายามทำให้นี่มันเป็นเรื่องใหญ่ทำให้สาวๆทุกคนตาลุกวาว และออกนอกลู่นอกทางถามเอริทไปว่าแต่ว่าตอนนี้ทุกคนได้เห็นป้ายกระดานนี่แล้วนะ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะเว้ยเอริท เอริทก็เลยพูดกลับไปว่าเฮ้อตอนนี้มีบางอย่างที่เราทำได้ในตอนนี้ นั่นก็คือพวกเราควรที่จะใส่ตัวเลขขนาดไส้กรอกของพวกเราที่ถูกต้องยังไงล่ะ ตอนนี้พวกเราไปวัดขนาดไส้กรอกของพวกเรากันเถอะ